Hola สวัสดีค่ะทุกคน นี่ทริปนี้นะเราจะขึ้นไปที่ม่อนแจ่มกัน ปลายฝนต้นหนาวนะจ๊ะพูดรอพศไม่ได้ทำคลิปมาประมาณสองเดือนกว่าๆ ชอบมาชอบมา <laughs> เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่การที่เราจะขึ้นไปที่บนดอยว่าไปดูอะไรที่มันสีเขียวๆ มีต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้มากับเสียนะคะ แล้วก็น้องอังคุลีนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างบนนะ
โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราจะเอาเป็นแบบว่า feel แบบธรรมชาติเอ่ยใดนะจ๊ะสาวๆ เราจะขึ้นไปที่ม่อนวิวงามนะคะสำหรับทุกคนในช่วงนี้ช่วงอายุแบบนี้แบบเราไม่ค่อยได้หยุดงานไม่กล้าที่จะปิดร้านในช่วงโควิดเท่าใดนะจ๊ะพอสอก็เลยว่าขอแวะมานอนแค่หนึ่งคืนที่ม่อนวิวงามละกัน ออกประมาณตอนสี่โมงเย็นนะคะ ขึ้นไปเพื่อที่จะกินหมูกระทะดูวิวสิทุกคน แค่นี้เราก็รู้สึกว่าเราได้พักผ่อนแล้วละจ้า พอสอว่ายังไง
เป็นไงล่ะ ปลายฝนต้นหนาว ดังเพลงจ๋า กูดังมาจากเนอะ
โอเคเราก็ขึ้นมาถึงแล้วก็ลังดังไฟ รู้จักคำว่าดังไฟไหมคะ ก่อไฟนั่นเองนะคะ เรานอนเป็นเต็นท์แบบโดมนะ นอนกันสามคนนะคะ เพิ่มเตียงพิเศษออกมา ไม่รู้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ลองไปปรึกษากับทางเขาดู แต่อาจจะช่วงนี้อาจจะห้องเต็มนิดนึงก็จะมีหลายม่อนเลยนะคะ เข้าไปดูเข้าไปแวะชมกันได้เลยนะคะ นี่ เอ็ม ซี ด๊อตดี้
หลงมาตอน กูโน่ไปมาออกเล็กอีกแล้ว
ไม่อยากจะพูดเลยนะทุกคน ขึ้นมาบนดอยอากาศประมาณ สิบแปด องศา แต่ว่าลม เพราะว่าช่วงนี้เป็นแบบว่าปลายฝนต้นหนาว ลมหนาวกำลังพัดหวน ก็เลยแบบว่าลมแรงเป็นพิเศษนะจ๊ะทุกคน แต่บรรยากาศมันฟินมากเลยกินอาหาร กินหมูกระทะแบบว่าอากาศเย็นๆกับเพื่อน แล้วก็เมาท์มอยเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องของปกตินะคะ เชอเอมจะไม่ยุ่งเรื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปเมาท์มอยไปกินเบียร์ไป รู้สึกว่ามีความสุขมาก นอนแค่หนึ่งคืนขึ้นมาข้างบนเนี้ยไม่ได้ยากเลยนะคะ ในการขึ้นมา แล้วก็ชีวิตก็คือแบบว่า finale ไปเลยจ้าพอสอ
ยกสองเลยน้องอัง อังคุลี บอกว่า ไม่ไม่ไม่อิ่ม แล้วลมอ่ะ
Good morning จากทุกคน เจ็ดโมงเช้าวันอังคาร สรุป ตะวันไม่ขึ้น มันมืด เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นสรุป ก็เลย fail แล้วก็เลยอาบน้ำแล้วก็ไปกินกาแฟที่คาเฟ่ข้างล่างแล้วกัน กะว่าจะถ่ายรูปสวยๆ สรุปดูสิ ลมก็แรงเกินไป คิดว่าคงไม่ไหวจริงๆ มันหนาวเกินไปจ้า มาคาเฟ่นะจำชื่อไม่ได้อะแต่อยู่แถวๆเสมิงนั่นแหละ เอออยู่แถวๆตรงข้างล่างม่อนแถวๆม่อนแจ่มเนาะ เลย เออเขาเรียกว่าอะไรอะศูนย์สิริกิติ์หรอ อะไรสักอย่างนี่แหละ ลงมาก็จะเป็นคาเฟ่แบบว่าติดลำธารนะทุกคนบรรยากาศก็ดีเลย ของกินอะไรเออก็โอเคอะถือว่าดีอะแล้วก็เป็นแบบ feel ครอบครัวมากินกัน ก็ มาพักผ่อนก็ได้แค่นี้จริงๆ เราก็ต้องกลับไปเปิดร้านเหมือนเดิมจ้ะพศดูบรรยากาศไปละกันนะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ลาไปแล้วนะจ๊ะทุกคน